สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ปายามาตัดบักอื้อฟักทองเนาะจ้ะเนาะปายาจะไปบ้านแม่จะเอาฟักทองไปให้แม่กับให้เพื่อนเนาะให้เพื่อนมามาดูลูกฟักทองกัน อันนี้ฟักทองปลูกตั้งนานแล้วปายาก็เสียดายเสียดายที่แรกว่าจะทำว่าจะว่าจะรื้อเขาทิ้งแต่เขายังมียอดอยู่ ทุกคนยอดใหญ่ด้วยเดี๋ยวจะตัด วันนี้ยังไม่ตัดยอดนะจ๊ะจะตัดลูก ที่เอาไว้ให้เพื่อนเนาะเขาลูกที่สี่ของของสาวไหนก็บ่จัก ที่เขาจะเอานั่นแหละ นี่ แต่มันหรือมันไม่รู้นะมันหรือไม่มันไม่รู้นะเพราะว่า น่าจะไม่ใช่มันตากล้องบอกเพิบเอารับ อืม น่าจะเป็นบักอึเอาอีกไหมเอาอีกลูกไหน ลูกเล็กเอาบ่เอาไปฝากยายลูกหนึ่งเนาะแล้วมีลูกไหนเนาะที่หล่นลูกนี้บ่ทำไมหล่น เพื่อมันตายมันหล่นเนาะจ้าทุกคนปยาเอาไปต้มแล้วแต่ทำไมเขาไม่มันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงนี้แหละตากล้องบอกว่า ไม่ใช่มัน แต่มันเป็นบักอึนะเอาเอาลูกนี้ด้วย เอาตัดไปหลายลูกจะกินยังไงมดตากล้องตรงอันนี้ก็ต้องเอานะจ๊ะลูกนี้ก็ต้องเอาเพราะมันมันเหี่ยวแล้วไหมย่านมันหล่นอีกแต่ไม่หล่นหรอกเขาอยู่บนข้าง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวปยาเอาไปให้ดูอะอึ๊บนี่ ลูกนี้บักใหญ่เลยจ้ะนี่ นี่ลูกบักใหญ่เลย สรุปแล้วปะยาปลูกฟักทองได้กินนะจ๊ะเห็นขี้หายขี้หายอย่างนี้ก็ปลูกฟักทองได้กินเด้อลูกใหญ่ๆอันนี้ลูกลูกลูกแรกตัดไปแล้ว อันนี้ลูกที่สองสี่สองหล่นไปแล้ว อันนี้ลูกที่สามอุ้ยไม้ดังแคกแคกนิดหนึ่งนะจ๊ะอันนี้ลูกที่สามอันนี้ลูกที่สี่ลูกที่สี่ของเพื่อนบ้านจ้ะเดี๋ยวจะเอาไปเพื่อนบ้านเนาะอันนี้จะเอาไปให้แม่แล้วจะตัดอีกไหมมีอีกลูกหนึ่งจะตัดอีกไหมเอาอีกลูกหนึ่งนะทุกคนใครดูฟักทองปะยาแล้วบอกปะยาทีว่าปะยาจะสมควรจะลื้อเขาออกไหมโคนเขาอยู่นี่เด้ต้นเขาอยู่โคนนี้แถวนี้ทางนี้ทางในในนี่แต่ว่าเนี่ยเขาลามออกมาเนี่ย ยอดเขาก็เดี๋ยวให้ใจดูทุกคนใจดูยอดพี่นะมีหมากด้วยเด้เดี๋ยวแหวกหาดูเนาะเผื่อมีหมากสุกอยู่วูดใบเขาบักใหญ่บักโตสมควรจะลื้อออกไหมอืมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นผักหลายอย่างมีหลายอย่างเนาะมีกระทือผักป่าตะไคร้แล้วก็มีแคปยาปลูกเอาใส่เอาไว้ไม่คิดว่าเขาจะลามออกมาอย่างนี้แต่ตอนเนี้ยจะตัดลูกเขาก่อนอีกลูกหนึ่งเท่าก็สามลูกสี่ลูกห้าลูก หกลูก กราบขอบพระคุณคุณพี่เนาะคุณพี่เอสเนาะค่ะเนาะที่แนะนำให้ตัดยอดเนาะ พอดีตัดยอดด้วยลองผสมเกสรด้วยเขาติดเนาะได้กินตั้งเจ็ดแปดลูกกราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจากที่ให้คำแนะนำเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้กินเนาะจ้ะเนาะได้ผลเกินคาดนะคะ แล้วพยาขอตัดกิ่งนี้ก่อนเนาะ โอ้ยแม่ลวงหล่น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  เนี่ยอันนี้น่าจะมัน น่าจะไม่ใช่บักอื้อดอกว่าลูกน้อยกว่าเขาเนาะ น่าจะเป็นมัน <laughs> โยนให้ตะกล้องรับพับ ได้ละจ้าอีกหนึ่งลูกเนาะจ้ะเนาะคราวนี้เขาก็จะมา คุยกันเรื่อง จะลื้อหรือจะเอาเข้าไว้เอาตา ดอกแคมีดอกแล้วนั่นแหม่ เออ เออปลูกดอกแคปลูกต้นเดียวได้กินดอกแล้วจ้ะดูดูดูออกดอกบักอื้อกำลังนั่นเลย ปะยาจะลื้อบักอื้อออกบ่เดี๋ยวแคเขาจะตายนั่นนี่เนาะ ลื้อก็ตัดยอดแต่ตอนนี้ยังไม่ตัดรอก่อนเพราะว่าภารกิจหลายอย่างมันจะเสร็จไม่ทันไงก็เลยว่าเอาจงไว้ก่อนเนาะเอาไว้วันหลังเดี๋ยวจะมาตัดออกเสียดายลูกลูกกระดึบก็หลายหลายเด้นะลูกกระดึบก็มีแต่เขาไม่ติด เขาสลัดต้นเขาแก่เนาะจ้ะเนาะก็เลย จะเอาหน่อไม้อีกเอาหน่อไม้ไปฝากเพื่อน เพื่อนมาจากที่อื่นเนาะ ได้แล้ว อู้หลายแท้ ซื้อออกไปยังไงล่ะคะ เอาเอาหล่นหล่นหล่นเอาลงลงลง เอารถมือเออ เดี๋ยวก่อนเด้อพยาเอาขลมก่อนเด้อ เอ้าไปไหนหมด หาผักหวาน โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวผักหวานจะเหลือสักพอสองต้นป่ะเอาเด้อเอามาเก็บไว้ตรง นี่จ้าลูกที่สี่เนาะเราจะเอาไปให้เพื่อนเพื่อนที่เขาจองไว้ลูกที่สี่เนาะจ้ะ เอาไปให้เขากับบ้านเนาะอันนี้นี่เห็นไหมผลผลิตที่ปายาปลูกได้กินนะจ้าเขาบอกได้หลายลูกด้วยเห็นไหมลูกเขาจะแตกต่างกันมากอันนี้ลูกแรกลูกแรกที่ออกลูกแรกเลยลูกใหญ่ หล่น หล่นควรก็เลยต้องไปเก็บมาเนาะต้องไปตัดออกมาอันนี้เป็นลูกที่สอง ลูกที่สามหล่นเอาไปกินแล้วอันนี้ลูกที่สี่ของเพื่อนจองไว้ค่ะเอาไปให้เพื่อนแถมไปอีกลูกหนึ่งลูกที่ห้า <laughs> แถมลูกน้อยอุยแต่ลูกนี่เนื้อหลายนะเนี่ยหน้าหนาลูกเขา ไม่น้อยนะจ๊ะ ถึงน้อยแต่ลูกแต่เนื้อแน่นๆเลยเนาะสรุปคือปลูกฟักทองรุ่นนี้ ได้กินจ้ามีลูกให้ได้กินเนาะ ก็ขอบคุณอ่าคุณพี่ที่แนะนำให้ตัดยอดลองตัดยอดดูเนาะ ตัดยอดด้วยปยากับผสมเกสรเขาด้วยก็ได้ผลแบบนี้เด้อจ้ะอันนี้สามโล ลองชั่งแล้ววันนั้นสามโล นี่ลูกแรก เก็บไว้อย่างนี้เขาก็ไม่เป็นไรเนาะจ้ะเนาะก็ไว้ได้นานๆเนาะอันนั้นจะเอาไปให้เพื่อน เดี๋ยวป้ายาก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวคนนี้ก็จะ พอเสร็จเราก็จะไปตัดหน่อไม้เนาะต่อตัดหน่อไม้ไปฝากเพื่อนเนาะฝากแบ่งๆกันเนาะ หลายๆคนแล้วที่เหลือก็จะกลับมาตัดตบแต่งต้นไผ่อีกเนาะแล้วก็ลากขี้งัวไปใส่ ให้เขาออกให้เราได้กินตลอดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนเนาะ สวัสดีจ้าขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจป้ายาเนาะเดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ ให้กำลังใจยาวๆด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้ะ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะ ไปแล้วจ้า